พี่เด่นครับพาไปดู CBR 500R หน่อยครับอ่ะวันนี้นะฮะน้องขอมาพี่ก็กล้าพาไปดูนะฮะอ่ะตัวแรกเลยพี่จะพาไปดูในร้านทั้งหมดเลยนะก็อาตากล้องแผนรอบร้านก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่า CBR 500R มีกี่คันในร้านนะลองดูลองนับเอาช่วยพี่นับเอานะอ่ะพี่ก็จะมารีวิวทีละคันเลยก็ตัวนี้นะจะเป็น CBR โฉมเก่านะตัวนี้เป็นตัว 500 โฉมเก่าหน้าตาประมาณนี้หรือว่าจะเป็นตัวนี้ CBR 500R เหมือนกันนะฮะจะเป็นโฉมใหม่หน่อยนะฮะตัวนี้จะเป็นโช้ค telescopic อยู่นะก็หล่อๆเท่ๆประมาณนี้เลยตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นโช้ค telescopic เป็นประมาณนี้นะฮะก็มีดิสฝั่งเดียวแล้วปั๊มก็ถือว่าใหญ่ค่อนข้างจริงๆนะซีซีเกือบ500ซีซีนะตัวนี้นะแรงมาก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะฮะอ่ะเราลองสตาร์ทฟังเสียงนิดนึงไหมว่าเสียงเพราะเราแค่ไหนนะจ๊ะ ก็อันนี้เป็นท่อเดิมนะเสียงอาจจะไม่ได้เร้ามากนะฮะ โอ้โหเพราะจริงๆนะ2สูบนะอ่ะต่อไปเลยก็จะเป็นตัวนี้ CBR 500R เหมือนกันโอ้เยอะจริงอ่ะลองนับดูนะตากล้องช่วยนับดูได้แล้วก็ FC ช่วยนับดูอันนี้ก็1คันอันนี้ก็2คันเห็นปะตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่หน่อยเยอะจริงแล้วก็ตัวสุดท้ายสุดนั้นเดี๋ยวพี่จะไปพาไปดูตัวปี 2024-25 ตัวใหม่เลยสุดท้ายสุดสำคัญสุดนี่ตัวนี้ก็มีเหมือนกันเห็นปะเยอะจริงอ่ะ CBR 500R นะตัวนี้น่าจะเป็น 500R ตัวแรกๆเลยนะตัวนี้นะใครชอบก็จับต้องได้เลยราคาจับต้องง่าย2ตัวสุดท้ายอีกนะฮะตากล้องตามมานะฮะดูนะว่ามีรุ่นไหนอีกนะเห็นปะ เจอแล้ว1คันตากล้องนำหน้ามาได้ดูดิตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะโคตรเยอะนะ 500R นะเพราะว่าคนนิยมเยอะ2สูบที่บอกว่าขับสบายออกทริปสบายไม่ได้เมื่อยขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าเป็นรถที่บอกว่าจับต้องง่ายราคาจับต้องง่ายอยู่แสน ต้นๆประมาณนั้นเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยนะตัวนี้นะมี1คันอีกแล้วก็ โหเยอะจริงฝั่งนู้นอีกฝั่งนู้นอีกเห็นปะเยอะจริงหรือว่าจะเป็นนี่250เผื่อชอบเผื่อชอบรอเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งนะท่อแต่งมา ฟังเสียงนิดนึงว่าท่อแต่งเพราะเราแค่ไหนนะจ๊ะ โอ้โห นึกว่ามันโต GP เสียงโคตรโหดเลยนะ โคตรลั่นโคตรลั่นโคตรเยอะดูดิเยอะจริงอ่ะ ตัวนี้เลยทีเด็ดโอ้โหตัวใหม่ล่าสุดใจ FC จ๋าตัวนี้นะตากล้องมาข้างหน้าหน่อยครับเผื่อ FC ตัวใหม่ล่าสุดเป็นแบบไหนพี่ตัวนี้ก็ถือว่าหล่อเท่จริงๆ500ของเรามีโคตรเยอะลองนับดูแล้วก็สรุปคอมเมนต์เข้ามานะตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดปี 24หล่อจริงหน้าจอ TFT แต่ก็มาดูหน้าจอก่อนเราค่อยไปไล่ดูรอบคันนะฮะตัวนี้มาอยู่ 10,113 กิโลหน้าจอเป็น TFT หรือว่าจอสีนั่นเองนะฮะปรับหน้าจอได้แล้วแต่เราชอบอยากได้หน้าจอแบบไหนก็โอ้โหเยอะแยะมากมายนะฮะ หน้าจอคือโอ้โหเยอะ เยอะแบบเยอะจัดอะดูดิ ปรับเปลี่ยนได้หมดนะเห็นปะ แล้วแต่เราเลยนะหน้าจอมันเยอะแบบเยอะจริงๆเลยดิหน้าจอแล้วแต่ชอบเลยนะ traction มีอีก traction คือตัว T traction control คือระบบอย่างเช่นเราบิดให้แรงๆปุ๊บนะแล้วพอล้อมันฟรีปุ๊บตัวนี้ก็จะช่วยในการตัด รอบเครื่องยนต์เพื่อให้ล้อมันไม่สะบัดแต่ว่าถ้าอยากแรงๆอยากยกล้อตัว T นั้นแต่พี่กด ปุ๊บมันก็จะเตือนว่ามันปิดนะฮะ traction control ตัวนี้เป็นโหมดยกล้อเอาง่ายๆตรงๆเข้าใจง่ายๆนะเป็นโหมดที่ว่ามึงจะบิดแรงแค่ไหนสะบัดแค่ไหนมันก็ไม่ตัดรอบเครื่องยนต์ประมาณนั้น นะหน้าตาหน่อยมาดูหน้าตาหน่อยคล้ายๆ650ตัวใหม่เลยนะหล่อจริงเท่จริงเห็นปะโช้คหน้า upside down หน้าตาหล่อเท่ดิสคูมาเรียบร้อยปั๊มจับโช้คเรียบร้อยแล้วก็นี่ aerodynamic ตอนก็ลอง pan ดูนะจะมีรูช่องลมนะตัวเก่าจะไม่มีนะหล่อจริงๆข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อยต้องลอง pan ข้างหลังดูแล้วเผื่อข้างหน้ามองไม่ชัด นี่ ลอง pan นะรูนี้ aerodynamic ดีกว่าเดิมแน่นอนเลยปะช่องโคตรใหญ่เลยนะแล้วก็ไฟท้ายหน่อยตากล้อง ไฟท้ายไม่ธรรมดาจริงๆแล้วตัวนี้นะ หล่อจริงเห็นปะที่เบรกดูสว่างตาแตกไฟฉุกเฉินเดี๋ยวดิความสปอร์ตที่ไม่เหมือนชาวบ้านหล่อจริงๆเริ่มต้นฟรีดาวน์ออกห้าง 200,000 ต้นๆตอนนี้กลายเป็นมือ2อยู่ประมาณ100,000กลางถึงปลายๆนิดหน่อยเริ่มต้นฟรีดาวน์นะอยากได้รุ่นไหนก็นึกถึงร้านเรา BOY รับประกัน 10,000 กิโล1 ปีแล้วก็มีรถฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะรถมีปัญหาอะไรไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าของเรามีรถฉุกเฉินไปรับไม่ว่าจะไปซ่อมอู่ไม่ว่าจะเอากลับบ้านหรือว่าจะไปศูนย์ก็ได้หมดนะครับประมาณนั้นเลยนะฮะแต่ถ้าเกิน100 กิโลเมตรขึ้นไปก็กิโลละ25 บาทเนาะคุ้มค่าสุดๆรับประกัน 10,000 กิโลเลย1 ปีจัดส่งให้ฟรีค่าโอนฟรีภาษีพรบฟรีฟรีโคตรเยอะนะอยากได้รุ่นไหนก็นึกถึงร้านบิวไวและพิเดชนะไม่ซื้อไม่ว่ากันนะเพราะว่าของเราคุ้มค่าและคุ้มสุดๆบิ๊กไบค์ที่เยอะที่สุดในประเทศตอนนี้ก็คือ BOY Big Bike นะสวัสดีครับ